สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่าน และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน หลายๆท่านคงจะสังเกตได้ใช่ไหมครับว่า ในช่วงนี้เกิดฝนฟ้าคะนอง และพายุฝนตกหนักในหลายพื้นที่และหลายจังหวัด วันนี้ผมจึงได้นำข้อมูลการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามานำเสนอให้กับทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางและจะได้ป้องกันนะครับผม ในส่วนของเกษตรกรควรระมัดระวังเรื่องพืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ การรายงานพยากรณ์อากาศวันนี้คือวันที่ สอง พฤษภาคมปี หกสี่ ทั่วทุกภาคของประเทศไทย เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก จะมีจังหวัดใดบ้าง ภาคใดบ้าง ไปติดตามรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลย แต่ก่อนจะไปติดตามรับชม ผมอยากจะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ว่าท่านต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปรับชมรายงานการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันได้เลยครับ พยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า การพยากรณ์อากาศนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับลมตะวัน <coughs> ขอโทษนะครับผม สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้กับมีฝนตกหนักบางแห่ง จะมีภาคใดบ้างจังหวัดใดบ้างไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็จะมี ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน และกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ไปเริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนั่นก็คือการพยากรณ์อากาศ ของภาคเหนือประจำวันที่สองพฤษภาคมปีหกสี่นะครับ ต่อไปจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุบล ขอโทษครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนั่นก็เป็นรายงานการพยากรณ์อากาศประจำวันที่สองพฤษภาคมหกสี่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปจะเป็นรายงานการพยากรณ์อากาศภาคกลาง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปจะเป็นรายงานการพยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออก ในส่วนของภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปจะเป็นรายงานการพยากรณ์อากาศ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์รายงานอากาศ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปจะเป็นในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลการรายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ สอง พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ระวังฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนัก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีจังหวัดที่ท่านพักอาศัยอยู่กันบ้างหรือเปล่า และ ภาคที่ท่านอยู่นะครับผม โดนไปกี่จังหวัดครับผม พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาท่านอยู่จังหวัดใดบ้าง แจ้งเตือนกันได้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับได้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลย ผมจะนำเสนอและหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์และแท้จริงมาเสนอให้กับท่านได้รับชมนะครับผม หลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็คงจะทราบกันดีว่าช่วงนี้นะครับ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบที่สามแล้ว ผมอยากจะแนะนำให้ท่านนะครับ เวลาเดินทางไปไหนสวมแมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ และหลังจากที่เดินทาง ไปข้างนอกแล้วนะครับ เวลาขากลับมามาถึงบ้านก็ให้รีบอาบน้ำนะครับผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมอย่างไรแล้วช่วย การรักษานะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เพราะว่าโรคนี้ก็เป็นโรคที่จะต้องอยู่กับประเทศไทยไปอีก นานเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครทราบได้นะครับ วันนี้นะครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ